จบทุกปัญหากับการติดจอ Android บนรถด้วยจอ Android Q9 เพียง 14,300 เท่านั้น แล้วทำไมต้อง Q9 ล่ะครับ แล้ว Q9 มันต่างจากตัวอื่นยังไง เดี๋ยวผมพาไปดูครับ ตัวที่ผมจะมาเปรียบเทียบกับเจ้า Q9 ก็คือ TQ9 นะครับ ถ้าเรื่องความลื่นไม่กระตุกไม่มีสะดุดต้อง Q9 เลยครับ เพราะว่า Q9 เนี่ยมันใช้ Snapdragon 665 นะครับ แต่ถ้าเทียบกับเจ้า TQ9 เนี่ย TQ9 ใช้ Snap 450 ครับ อีกอย่างครับ Q9 เนี่ยภาพมันเป็น 2,000 คูณ 1,200 นะครับ ภาพมันจะสวยกว่าสีสดกว่านะครับ ต้องบอกเลยว่า TQ9 นี่เทียบไม่ได้เลยนะครับ แล้วสำหรับรถคันไหนนะครับที่ติดจอหน้าจอหลังนะครับจำเป็นต้องใช้ Q9 เลยนะครับ เพราะว่า Q9 เนี่ยสายจะเป็น HDMI นะครับ แต่ว่า TQ9 เนี่ยมันจะเป็น AV นะครับ ถ้าเป็น AV นี่มีกระตุกแน่นอนครับ แต่ถ้าเป็น HDMI นี่ภาพคมชัดสวยเลยครับ ส่วนใครที่รักในเสียงดนตรี ต้องการเสียงเพราะๆต้องการเสียงนุ่มๆคมชัดนะครับ Q9 นี่คือตอบโจทย์ที่สุดแล้วครับ เพราะว่า Q9 นะครับเป็นระบบเสียงแบบ DTS นะครับเป็น 5.1 นะครับปรับระบบเสียงได้ รอบทิศนะครับ ซ้ายหน้าขวาหน้า ซ้ายหลังขวาหลังนะครับ และติดตัวลำโพงเสริมได้อีก 1 จุด ตรงคอนโซลหน้าหรือหลังก็ได้นะครับ สามารถปรับเสียงดังเบาได้รอบทิศเลยครับ แต่ถ้าเป็นเจ้า TQ9 นะครับ เวลาปรับเสียงก็คือปรับขึ้นลงได้อย่างเดียวนะครับ ไม่สามารถระบุตำแหน่งได้เหมือนเจ้า Q9 เลยครับ แล้วเจ้า Q9 นะครับเล่นฟังก์ชันอะไรได้บ้างเรามาดูกันนะครับ Q9 นะครับรองรับ YouTube ได้ภาพคมชัด FM วิทยุได้ Apple CarPlay ได้ Netflix ได้กล้องถอยกล้องรอบคันก็ได้ด้วยนะครับ หรือว่าจะโหลดแอปพลิเคชันต่างๆ ผ่าน Play Store ก็ได้เหมือนกันนะครับ
ติดกับทางผมไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะเรามีหน้ากากตรงรุ่นให้ทุกคนครับ
แล้วร้านของเรานะครับไม่มีการตัดแต่งสายไฟนะครับ เป็นปลั๊กตรงรุ่นเลยนะ หน้ากากก็ตรงรุ่นนะครับ ติดวันนั้นรอรับวันนั้นได้เลยนะครับ หวังว่าทุกคนจะชอบ Q9 เหมือนกับผมนะครับ หรือว่าถ้าใครต้องการรุ่นอื่นก็สามารถเข้ามาดูที่สาขาของเราได้นะครับ เรามีสาขาทั่วประเทศไทยเลยนะ นอกจากจอ Android ที่มีหลายรุ่นแล้ว เรายังมีกล้องหน้ากล้องถอยกล้องรอบคันลำโพงนะครับ สามารถเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับที่ Android Service หรือว่าโทรมาที่ 0917520712 นะครับ ช่างเบิ้มรอรับสายอยู่นะครับ ให้เราดูแลรถคุณนะครับ